โอ้เป็นหยังนะบ่เว้าบ่จากันเลย เป็นหยังละแม่ เมื่อคืนเคยพ่อมานอนข้างนอก
โอ้ยขี้เหล้าเนาะเหม็นกับเหม็นผู้ใดสิให้เขาไปนอนนำให้นอนนอนนี่แล้วมักกินแตะเหล้าหลายอ่ะ
แม่บ่สงสารพ่อหรือหายุงกัดเด้
โอ้ย กัดแล้วก็บ่รู้สึกหยังดอกเราเมา บ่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 สงสารดอกขี้เหล้าบ่มีการสงสาร
แล้วดีกันหรือยัง ดีกันหรือยัง
ใกล้สิดีน้อยนึงแล้วล่ะใกล้สิอารมณ์ดีแล้วเออ
ดี แต่หนูมีเรื่องสิบอกให้แม่ฟังดิ
แม่นหยังอ่ะ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเมื่อคืน
เออ
ตอนหนูออกมาเข้าห้องน้ำตอนตีสองนี่แหละพ่อนอนอยู่หมองนี้นะ
อืม
พ่อละเมอ แม่เคยได้ยินพ่อละเมอบ่
บ่
พ่อละเมอว่างไหนหูบ่
วางเลย
ฟ้าจ๋า ฟ้าอ้ายคิดฮอดฟ้าหลายฟ้าฟ้าจ๋ามาหาอ้ายแน่ฟ้า
มึงนอนนอกอีกแล้วมือแรกนี่มึงนอนนอกไอ้สมใจมึงเลยนะ หันมึงสิละเมอวางเสีย ยุงหามึงไปเทมรถ อุ้ยบักผากมึงเอ้ยเนาะนอนกับละเมอหาเขา โอ้
แม่นลือ
ยกูมาสูนเนี่ยเนาะบาทที่เนี่ย
ดีกันไปแม่
ว่าดี มึงนอนอีกรถเด้อมือแรงอ่ะ เอาหิยุงหามึงไปเทมรถ เฮ้ย ว่าจะให้ไปนอนห้องแอร์น้ำเย็นๆฝันไปซะเถอะโอ้ยบักผากยองบางมึงเอ้ยเนาะ โอ้ยบักแข้งหัว มาสูนเถอะเนาะ